สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบจะมาขอใช้ช่องทางในการติดต่อหรือพื้นที่เล็กๆของช่องเรานะคะ ในการค้นหาว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อคุณแม่ที่จากไปแล้ว หรือคนในครอบครัวที่จากไป แต่ให้เอาอยู่ในธีมของวันแม่นะคะ ไม่หลุดจากธีมนี้ไปนะคะ ให้คุณพูดว่าทำไมคุณถึงมาเจอช่องของเรา ทำไมคุณถึงได้ติดตามช่องของเรา และคุณมีความรู้สึกหรือความสัมพันธ์กับคนที่คุณอยากติดต่อด้วยยังไงบ้างนะคะ ผู้โชคดีในการเขียนบทความเพื่อมาเล่าให้เราฟังนะคะ ก็เป็นบทความสั้นๆ หรือคุณอาจจะไม่สะดวกเขียนคอมเมนต์ในนี้นะคะ ก็ไปที่บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วส่งบทความของคุณมาก็ได้ แล้วโบจะคัดเลือก สาม บทความนะคะ เพื่อสื่อสารให้กับคุณโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ให้เวลาสื่อสารท่านละ สิบ นาที เพื่อเป็นวิทยาทานหรือเป็นธรรมทาน และการช่วยเหลือคุณนะคะ ทางด้านจิตใจ ถ้าใครสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ หรือทักไปที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ ส่วนบุคคลอื่นๆที่จากไปที่ไม่ใช่ทีมวันแม่นะคะ ก็รอต่อไปในสถานีหน้าค่ะ